เดี๋ยวเราจะมาช่วยน้องจิ้งจกนะคะ มีหยากไย่ติดขาแล้วน้องเดินไม่ถนัด น้องเดินไม่ได้ เดี๋ยวจะแกะแกะหยากไย่ออกให้นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลูก อืมเหมือนน้องจะท้องด้วยนะคะ เดี๋ยวมดจะกัด ไปดิลูก ได้ไหม ไหวไหม ไปลูก ไปเดินขึ้นไป น้องท้องด้วยนะคะ มีไข่อยู่ในท้องสองฟอง